สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูนึ่งปลาใส่ดอกหอม พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วมะเขือเร็นรับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราเราก็จะมีปลา มีหอมกระเทียมพริกสด ดอกหอม ต้นหอมผักชี มะนาว มะเขือเร็น หรือมะเขือส้มนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสของเราเราก็จะมีน้ำปลาร้าชูรส เรามาดูขั้นตอนในการทำเลยค่ะ เราก็จะนำปลานะคะไปล้างทำความสะอาดสัก 1-2 น้ำนะคะ ล้างพวกเลือดและก็เกล็ดของปลานะคะทิ้งไป เพื่อที่เวลาเราจะนำไปนึ่งนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนั่นเองค่ะ เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะนำผักนะคะมาล้างทำความสะอาดต่อไปเลยค่ะ เราจะล้างทำความสะอาดไว้เลยค่ะ เพื่อเวลาเราทำนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองค่ะ เราจะมาหมักปลาทิ้งไว้นะคะ เราจะหมักด้วยเกลือและก็ชูรสนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะใส่นะคะซีอิ๊วขาวหรือซอสต่างๆ ก็สามารถใส่ได้นะคะ เราจะหมักทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเด็ดพริกนะคะ และก็ผ่าหอมกระเทียมนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปคั่วนั่นเองค่ะ เราจะนำพริกนะคะมาคั่วในกระทะของเราค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกของเราจะสุก ตอนนี้พริกของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำปลานะคะที่เราหมักไว้นะคะ ลงมานึ่งไว้ค่ะ เราจะนึ่งทิ้งไว้ประมาณ 25 นาทีนะคะ เราจะยังไม่ใส่ยอดหัวหอมนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปพร้อมกัน มันจะทำให้ ยอดนะคะ ยอดหอมของเรานะคะ เปื่อยและไม่อร่อยค่ะ เราจะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ และเราก็จะมาใช้เวลาในการตำน้ำพริกรอเลยค่ะ ตอนนี้น้ำพริกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คดูปลานะคะว่าสุกได้พอดีหรือยัง และเราก็จะมาใส่นะคะ ดอกหอมลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ดอกหอมและก็ต้นหอมผักชีนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวด้วยค่ะ และเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ จนกว่าหอมของเราจะสุกเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูนะคะว่าปลาของเราสุกหรือยัง ว้าว มีความหอมและก็ความสวยงามมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมละมุนจริงๆค่ะ เมนูนี้นะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูของเราก็ทำได้ง่ายๆนะคะสำหรับนึ่งปลาใส่ยอดหอมนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วปลาร้านั่นเองค่ะ ไปเลยค่ะ เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เข้ามารับชมและก็ผู้ที่ติดตามนะคะ กดซับกดกระดิ่ง ให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ